สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pimpitcha Lilart เลขที่ ยี่สิบสี่ วันนี้จะมาพูดการโน้มน้าวใจเรื่องปัญหาสุขภาพของเด็กไทย เด็กไทยจำนวนมากมีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคมะเร็ง ซึ่งปัญหาเหล่านี้มักเกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสม เช่น การกินอาหารหวานและแป้งมากเกินไป การกินผักผลไม้น้อยเกินไป และขาดการออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายอ่อนแอและเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เด็กไทยจึงควรลดหวาน รับประทานผัก และรักการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของตนเอง ต่อไปนี้นะคะ คือเคล็ดลับในการลดหวาน รับประทานผัก และรักการออกกำลังกายสำหรับเด็กไทย เลือกรับประทานอาหารที่หวานน้อย เช่น ผลไม้ น้ำผลไม้ นม โยเกิร์ต และธัญพืช หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง เช่น ขนมหวาน น้ำอัดลม น้ำหวาน และขนม และเครื่องดื่มที่มีรสหวานอื่นๆ รับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้น เช่น ผักสด ผักต้ม ผักนึ่ง และผลไม้สด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น เดิน วิ่ง ว่ายน้ำ เต้นรำ และเล่นกีฬาต่างๆ การลดหวาน รับประทานผัก และการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญสำหรับสุขภาพของเด็กไทยทุกคน เด็กไทยควรเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของตนเองในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ